คือพรรคการเมืองพรรคนี้ ลีลาเยอะ แพ้ยอมได้แต่แพ้เพราะโกงยอมไม่ได้ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ถ้าใครได้ไปเปิดเพจของคุณปูจิตรกรซึ่งไปแชร์ ของไทยรัฐมา แล้วก็ได้อ่านข้อความที่เป็นคอมเมนต์ต่างๆ ขออนุญาตที่จะหยิบยกเอามาเพื่อเป็นการสะท้อนให้เห็นมุมมองของประชาชนนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เนี่ยครับเป็นเพจไทยรัฐที่พาดหัวว่าไอติมพริษฐ์จี้กกต.เผยข้อมูลรายงานผลการนับคะแนน มีคนไปคอมเมนต์กันหลายคนนะครับอย่างเช่นท่านแรกบอกว่า คุณนานุนานูนานู นะครับ ไม่ตรงตามแผนอะไรไหมถึงได้ออกอาการกันขนาดนี้ แถวบ้านก็เป็นคนยิ่งเบื่อยิ่งไม่ชอบตอนที่นับคะแนนกันคนไปดูอีกอย่างเยอะ คุณทักสุมากิคุณทักสุมิโก นะครับใบชาบอกว่าเห็นหลายที่ว่าโกงโกงจริงๆมันฝ่ายไหนทำกันแน่ ยุคนี้แล้วยังจะกล้าเสี่ยงทุจริตโดยทำท่าลับๆล่อๆให้มันเป็นพิรุธชัดเจนมันไม่ค่อย make sense เลยค่ะ ในซีรีส์แผนซ้อนแผนมันมีนะคะ discredit เพื่อให้เกิดการล้มการเลือกตั้ง ใช้มวลชนเป็นเครื่องมือให้เกิดความวุ่นวาย ถ้าผิดจริงก็ควรต้อง สืบหาคนทำผิดให้ชัดอยากรู้ความจริงเหมือนกันค่ะ ท่านต่อมาคุณจิตติมานะครับ บอกว่านับใหม่ที่กทมด้วยนะกทมก็คือส้มเนี่ยได้ทุกเขตนะครับ คุณประพันธ์เจียนสุขบอกว่าสมมุติว่าส้ม ได้คะแนนสูงสุด มีสสมากที่สุด ก็คงจะชมกกต.ว่าควบคุมการลงคะแนนคราวนี้บริสุทธิ์ยุติธรรมมากโอเคไหม ท่านต่อมาครับคุณพานิกาบอกว่าไม่ยอมรับความจริง คุณต้นครับ บอกว่าฉันชนะจะไม่สงสัย ฉันแพ้เมื่อไหร่สงสัยต้องโกงฉัน ท่านต่อมานะครับคุณ ท่านต่อมาครับบอกว่ากรุงเทพนับใหม่ทั้งหมดด้วยนะทุกเขต ท่านต่อมาครับคุณจินตนาบอกว่ายอมรับ ในความจริงอย่าคิดว่าใครเขาจะโกง ถ้าเกิดยิ่งนับยิ่งน้อยลงจะทำยังไงล่ะแล้วก็มีเสียงหัวเราะตามมาฮ่าฮ่าฮ่า คุณพิกุลบอกว่าไม่จบนะไม่จบเชื่อโพลทิพย์จนหลอน ฝากให้คิดอย่าดูถูกประชาชนนั่งรอแต่บนหอคอยร่วงลงมาจะเจ็บหนัก ท่านต่อมานะครับคือ คุณลูกน้ำบอกว่าทั้งบ้านไม่เลือกส้มเขตหกสมุทรปราการ ถามคนแถวบ้านไม่เลือกเช่นกัน แล้วคราวก่อนทำไมเลือกบอกว่าอยากจะได้ สามพัน เบี้ยคนชราค่ะ ตอนนับคะแนนมีคนเป็นผู้สังเกตการการเลือกตั้งของพรรค จับตาดูอยู่สามารถทักท้วงได้ทันทีถ้ามีข้อข้องใจเหตุน่าสงสัยจับตาดูจนนับเสร็จ แพ้แล้วจะนับใหม่ คุณพิชัยบอกว่าหักปากกาเซียนไงล่ะ คุณมานาบอกว่าไอติมกลับไปกินนมนอนได้แล้ว กลับไปกินนมนอนได้แล้วลูกจะได้โตทั้งร่างกายและสมอง คุณอนุพงศ์บอกว่าแสดงว่าในกทมก็โกงนะสิ คุณแสงชัยบอกว่าฝากตรวจสอบที่เชียงใหม่เขตสองด้วยครับนี่ก็เป็นเขตของส้มด้วยเช่นกันนะครับ คุณสยามบอกว่าเด็กหลงโซเชียล หลงโพลคิดว่าตัวเองจะแลนสไลด์ประชาธิปไตยต้องพวกกูเท่านั้นที่ชนะแล้วก็ตามด้วยเสียงหัวเราะฮ่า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  นี่คือคอมเมนต์ของประชาชนคนไทยที่เขาแสดงออกต่อทิศทางและก็บทบาทของแกนนำพรรคประชาชนบางคนที่ออกมาพูด ในทำนองคล้ายกันหมดเลยนะครับ ประโยคที่บอกว่าแพ้ยอมได้แต่แพ้เพราะโกงยอมไม่ได้ อย่างนี้เราจะเรียกว่าป่วนการเมืองได้ไหมครับท่านผู้ชมครับ เขตไหนที่ชนะ ไม่สนใจ ถือว่าถูกต้อง แต่เขตไหนที่แพ้แพ้แต่แพ้ไม่ขาดเริ่มที่จะมีกระบวนการในการไปป่วนเขตเลือกตั้งนั้นๆ ขอให้มีการนับคะแนนใหม่ ป่วนไปป่วนมาหนักเข้า ก็บอกแล้วว่านี่เป็นการโกงการเลือกตั้งครั้งมโหฬาร คุณกำลังดูถูกพี่น้องประชาชนที่เขาไปกากบาท เลือก พรรคการเมืองอื่นที่ไม่ใช่พรรคคุณ พรรคคุณได้มาแค่ร้อยกว่าต้นๆคุณแพ้ราบคาบชนิดที่ไม่มีอะไรเหลือหลอให้ติดไว้อีกต่อไปแล้ว แทนที่คุณจะยอมรับการเลือกตั้งอย่างเป็นสุภาพบุรุษ ให้สมกับที่เป็นคนยุคใหม่ ให้สมกับที่คุยเอาไว้เหลือเกิน ว่านี่เป็นพรรคการเมืองแนวใหม่ เป็นพรรคการเมืองที่มีความเป็นประชาธิปไตย เป็นพรรคการเมืองที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ ด่าว่าคนอื่นว่าเขาเป็นไดโนเสาร์ที่คิดไม่เหมือนตัวเองแต่คนอื่นที่เป็นไดโนเสาร์เนี่ยเขาเคารพกฎกติกาของบ้านนี้เมืองนี้นะครับ เลือกตั้งคราวนี้ไม่มีพรรคการเมืองไหนเลยที่ออกมาเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ เพราะเขารู้ ว่าการนับคะแนนเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับเนื่องจากมีตัวแทนของผู้สมัครทุกคนเนี่ยไปอยู่ในหน่วยที่มีการนับคะแนนทุกหน่วยเลือกตั้ง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ มีการโกงการนับคะแนนเลือกตั้ง ไอ้คนพวกนี้ก็จะไปนั่งดูอย่างละเอียด ว่ามีการขานชื่อพรรคมีการดูบัตรเสียหรือไม่บัตรเสียและมีการ เอ่ย คะแนนตรงกับที่กาในบัตรหรือไม่ ละเอียดยิบครับท่านผู้ชมครับเพราะไม่มีทางที่พรรคการเมืองจะปล่อยให้เรื่องเหล่านี้เนี่ย มีการทุจริตเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดเพราะมันหมายถึงอนาคตของพวกเขาเอง ผมก็เรียนอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับพอเห็นคอมเมนต์ของท่านผู้ชมแต่ละท่านแต่ละท่านที่ออกมาแล้วเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นในทิศทางเดียวกันคือสงสัยในเจตนาของพรรคประชาชนว่าคุณจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งใช่หรือไม่ใช่